ทำไมเป็นมนุษย์จึงโง่ สมบัติจะเป็นแก้วแหวนเงินทองมันก็ขึ้นมาจากแผ่นพสุธา คือเศษขยะมูลฝอยของโลก ฟังเอาไว้สิ ทำไมจึงไม่ทำสมบัติในโลกอันนี้ เป็นอริยทรัพย์ ทำทรัพย์เหล่านี้ให้เป็นทิพย์ อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ เนื้อนาบุญของโลกอะ คืออริยสาวก เห็นไหม จึงมีการสร้างบุญสร้างกุศลให้ทาน แล้วคนโง่ล่ะ สมบัติกูมากโว้ย โอ้โห พอตายไปแล้วสมบัติไปไหนบ้าเนี่ย